ผมชื่อนายบุญรับมงกุลชูจันทราพร อยู่บ้านเลขที่ 73/6 หมู่ 10 ตำบลนาวกวาง อำเภอทับแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ 4 มีนาคม 2552 นะครับซึ่งฤดูนี้เขาเรียกว่าฤดูแล้งนะครับทางภาคใต้ และปาล์มน้ำมันฤดูนี้จะไม่มีลูกเลย แปลงอื่นนี่ลูกจะไม่มีเลย นะครับแต่ว่าแปลงของท่านผู้ใหญ่นี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ทุกต้นมีลูกทุกต้น นะครับและท่านอาจจะเห็นนะครับว่าวันนี้นะครับวันที่มาสัมภาษณ์วันนี้นั้น เมื่อวานซื้อ นะครับผู้ใหญ่ก็ได้ตัดปาล์มน้ำมันแปลงนี้ไปขายเยอะ นะครับวันละคันรถ2คันรถ นะครับให้ดูทุกต้นนะครับวันนี้ต้นของผู้ใหญ่ทั้งแปลง นะครับลูกมากอย่างน้อยต้นหนึ่งอะ10 ฝาทลายทุกต้นไม่มีต้นไหนที่ต่ำกว่า10 ฝาทลายแล้วเราจะเห็นนะครับว่าปาล์มลูกโตเห็นไหมฮะนะครับแล้วลูกมันเราจะมองได้ว่าถ้าปาล์มน้ำมันขาดธาตุสารอาหารนะครับลูกจะไม่โตลูกจะไม่มันจะไม่แวว ถ้าปาล์มลูกไม่แววไม่มันแสดงว่าปาล์มน้ำมันขาดธาตุสารอาหารแต่ตรงนี้นะครับลูกโตด้วยมันด้วยแววด้วยนั่นสอให้เห็นว่าปาล์มน้ำมันมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ แต่ของผู้ใหญ่นี่มันดีนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าของแกเดือนตัดลูก2 ครั้ง
อ๋อ
นะครับเดือนตัดลูก2 ครั้งแต่ของผู้ใหญ่นี่เป็นคนที่ชอบใส่ปุ๋ยบ่อยแต่ใส่ครั้งละนิดๆนะครับแต่จะใส่บ่อย
อ๋อดีดีถูกต้อง
ใส่บ่อยใส่น้อยแต่ใส่บ่อยๆ
เพราะ
คือได้กินเรื่อยๆแบบ
อันนี้
ที่ว่าผมได้ใช้ปุ๋ยมานี่ก็ ประมาณ ตก ก็ ประมาณ9 เดือนกว่าแล้ว คือผลผลิตที่ได้มาก็ คุ้มค่า คือ เมื่อเนี่ยผมเพิ่งตัดไป วันนี้ได้ไป2 ตัน 8ปกติมันจะได้อยู่ประมาณเกือบตัน หรือว่า ตันกว่าๆ แล้วตอนนี้ก็ได้ไป2 ตัน 8ทลายใหญ่ ดก
น้ำหนักดีไหม
ครับน้ำหนักดีก็ ผมลองชั่งดูเมื่อเช้านี้ ก็ตก15 โลแล้วตอนนี้
อ๋อ
ทลายตก15 โล
สมัยก่อนได้ทลายกี่กิโลอะ
ประมาณ10 โล
อ๋อขึ้นมาเป็น15โอ้โห
ครับ
อันนี้เห็นว่าลูกมีรอบต้นเลยนะครับ นี่ขนาดตัดไปแล้วเมื่อวานนะครับเมื่อวานตัดแต่เอาดูเดินดูรอบต้นทุกต้น ครับลูกเต็มเลยดูแรงปกติจะไม่มีแล้วบาง แปลงนี้อยู่เต็มต้นเลย เดินดูรอบ ตอนนี้ต้นหนึ่งอย่างต่ำนะครับ 14-15 ทลายต่อต้น
ก็ บอกต่อๆกันนะครับคือใช้ ขอให้ ท่านลองดูแปลงนี้เป็นแปลงที่ว่าที่ใช้ปุ๋ยที่แอดคาร์ด คือเป็นตัวอย่างครับ ก็ ถ้าใครสงสัยก็ลงมาดูได้เลยครับ ที่แปลงนี้ได้ครับ
ชื่อนายประสิทธิ์กล่องทอง อยู่หมู่บ้านสาคูตำบลอีปันอำเภอประแสง สุราษฎร์ธานี มันก่อนใช้มัน ก่อนมัน เรียกว่าใช้ปุ๋ยก้อนนะ
ครับ
คือมัน ไม่ดีเท่าที่ผมใช้ตรงนี้ไง
บอกกัน
มันแต่ก่อนนั้นนะแต่ก่อนกระเทยเลยแหละแต่เดี๋ยวมันไม่เทยเลยนี่
อาการมา
คือว่ามันออกดอกแล้วมันแห้งเป็นลูกไว้นิดเดียวมันแห้งไปเลยอ่ะ มันไม่ได้รับผลเลยนี่
อืม
เป็นร้อย
ทั้งหมดกี่ตนนะ
ๆมันร้อยประมาณ110 ตัน
ที่เป็นกระเทยอ่ะ
ทีแรกผมกลัวนึกว่าเป็นดินเป็นพันได้แบบนั้น
คือ
พอมาใช้ตัวนี้ถึงมาท่านอย่างเอง
คือที่ว่าเป็นกระเทยนั่นคือป้ามันลูกมันลีบที่คอเลยใช่ไหม
ขาปอลุกเลยแห้งไปเลย
อ๋อครับครับนั่น
แห้งไปเลยแต่ว่า
พอใช้ปุ๋ยเอสคลาถึงให้หมดเลย
แน่นอนเลยเมื่อกี้แก้โรได้เลยแบบนั้นเลย
ครับ ครับ
ไกลๆเมื่อคนไม่ไกลตึงเลยเลย
ครับ แสดงว่าปุ๋ยสมบูรณ์นะครับมีธาตุอาหารครบเนี่ยปุ๋ยมันไม่ขาดธาตุอาหาร
คนกด นั่นแน่ นั่นแหละ กับผม นั่นแหละแน่นอนจริงๆเลย
อ๋อ ครับครับ
เนี่ยไม่เคยเป็นเลยนี่แหละมันอ้อเลยนี่ อ้อรกมัดนี่เลยมาเลย
ออกรอบเลย
เนี่ย
ซูมเลยนะ
นู่นเห็นไหมนู่ ว่ามันออกก็มันจริงไงนู่นเลยแต่นู่นเลยดับมือไหมนี่ นี่ก็เพื่อนริมเส้นไปเลยไม่ใช่การมีลายแล้ว
ถือไว้ด้วย ใช่สุดนี่
เนี่ยแบบนี้เนี่ยแบบนี้
ก็ใส่ประมาณ
ตอน2 โล
เริ่มใช้เดือนได้มิถุนา
เริ่ม
มีทุน่าเลยเริ่มใช้มา
มิถุนานี่กี่เดือนแล้ว
แล้วปัจจุบันเป็นไง
ประมาณ4 เดือนนี่ที่ใช่แล้วเลยนี่
4 เดือน
กับ
อ๋อ
นี่ที่ใช่แล้วเลย
ครับครับ
นี่มันปลายเดือนนี้จะใช่แล้ว
ครับ นี่
ตอนนี้มันดีขึ้นเลย
อ๋อมันติดลูก
แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
แต่ก่อนได้สัก5-6 ตันแต่นี่มันเพิ่มไปตั้งเยอะ
เป็นกี่ตันเนี่ย
ครับ
ก็ตอนนี้เราสัก8อะคือมันเพิ่มพูนขึ้นเพิ่ม
ครับ
คือมันดีขึ้นเยอะนี่ไม่ใช่ว่ามันคือเราแลกตามความเป็นจริงเลย
ครับ
ก็ว่าไม่ดีก็ว่าไม่ดีแต่ว่าดีก็ว่าดี
แต่ถึงพี่คิดว่าเพื่อจะชายต่อไปเลย
ใช่เลย
ชายต่อไปยัง
ครับ เพราะเราไม่ต้องไปเสริมอื่นแล้วอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็มันเดียวนี้เดียวแล้วก็ทีเดียวเลยเราไม่ต้องตรงตามมัน
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุดารัตน์ หิรัญกิจรังสีหรือเจเนียว เป็นเจ้าของคลังปุ๋ย เอสคราดอำเภอชะอวด ซึ่งวันนี้ได้มีโอกาสดีได้มาเยี่ยมสมาชิกลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยของเอสคราดอยู่ ก็แนะนำเลยนะคะ คือน้องเอียดค่ะ หรือน้องส้มจิตค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 น้องเอียดใช้ปุ๋ยเอสคราดนี้มากี่ปีแล้วล่ะคะ
ใช่มาประมาณ3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วซึ่งเป็นปือมัง
3ปีแล้ว รู้สึกว่าดีขึ้นมากเมื่อก่อนนี่ลูกรีบ
ค่ะ
ลูกจะรีบพอออกถึงมันเป็นนั่นเลย
ค่ะ
มันเป็นกระเทยเลยมันเป็นกระเทยมันเลยถึงอันนี้ลูกมันจะเต็มนี่ลูกจะเต็มมันเลยนี่เต็มเลย
กระเทย ซึ่งน้องเอียดใจ
ทีนี้ ใจกล้าต่างใจ
ต่างปุ๋ยเม็ดต่างปุ๋ยน้ำนี่ใช่ไหมคะปุ๋ยน้ำนี่ผลที่ลูกใช่ไหม
ต่างปุ่นเม็ดปีน้ำ กานี่ไปต่างใบแต่อันนี้ว่านรอบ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 
ซึ่งจากแหลก้อนนั้นน้ำหนัก
รอบผงเลย
ช่อละกี่โลอะคะ
โชล่ะ8 ถึง 9 โลถึง 10 โลแต่เดี๋ยวนี้ 13 ถึง 14 โลเลย
ตอนนี้ ค่ะหลังจากใช้เอสคลาสแล้วก็
ต่อละ หลังจากใช้กราด
ค่ะ
นี่ดูถึงกับลูกจะเต็มมันเลย
แล้ว ค่ะนี่ตอนนี้เพิ่งตัดปาล์มไปกี่วันเลยเหรอคะ
เมื่อเรียกว่าซื้อนี่
อ๋อว่าซื้อนี้นะ
ค่ะเรียกว่าซื้อตัดแต้วเดียวนี่ได้ดูถึงว่าได้ไปรอยว่าลูก
อืม อืมแล้ว
เรียกว่าซื้อ
เนี่ยนะลูกมันจะใหญ่
ค่ะยัย
แล้วก็ลูกเป็นมั่นเลย
ลูกเป็นมันลูกยัย
กินน้ำหนักก็
น้ำหนักดี
ดีค่ะอืม
ดีขึ้นมากเลยลูกมันจะเต็มรอดมาถึงคนเลย
ค่ะ
ถ้าว่ามันไม่ทุกกับปุ๋ยเข้าใจไหมจากนี้มานี่ใช่ไหมมันจะหลีบมัน
ค่ะค่ะ
มีอยู่มีแต่หัวนี้อย่างอิดเดียว
อืม
เพราะฉะนั้น ปาล์มนี่กับปุ๋ยนี่กับปุ๋ยแบบนี้มันทุกกันมันสมดุลกันเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็คิดว่า
เพราะฉะนั้นต่อไปจะใช้ปุ๋ยนี้ต่อ
อ่ะจ้ะใช่ตลอดไปแล้วก็แนะนำเพื่อนนะ
ใช้ตลอดไปค่ะ นี่
แม้แต่กระทั่งส่วนยางอยู่ตรงกันข้ามก็คิดว่าแนะนำให้เขาใช้นะ
ค่ะเนี่ยทุกอย่างคุณคำ แนะนำให้เข้าใจ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ดีมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ผ่านพี่น้องทุกคนนะคะที่เห็นในซีดีตรงนี้แล้วคือข้องน้องส้มจิตหรือน้องเอียดเนี่ยนะเขาก็เป็นข้องจริงแล้วก็ใช้เอ็ดคลาสมาจริงๆด้วยค่ะซื้อข้องเจเนียลมาตลอดเลย เป็นลูกค้าที่ดีมากแล้วเขาก็มีความจริงใจบอกแนะนำเพื่อนแล้วหลายๆคนก็มาเยี่ยมมาดูในส่วนของเขาแล้วก็ได้กลับไปซื้อชายปุ๋ยนี้ค่ะ